ที่รักทุกคนนะคะนักเรียนคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการทบทวนใบงานนะคะ อ่านักเรียนมาดูใบงานที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะป สี่ ค่าต่อนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อ่ะนักเรียนดูใบงานนะคะ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง ป สี่ทับหนึ่ง สะกดคำและบอกความหมายของคำในบริบทต่างๆนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนบอกคำและความหมายของคำที่กำหนดให้นักเรียนคะ ใบงานทุกใบงานทำลงในสมุดนะคะ ใบงานทุกใบงานทำลงในสมุดนะคะเน้นนะคะ สาเหตุที่ทำลงในสมุดเพราะว่า มันเป็นใบงานนะคะมันเป็นใบงาน เผื่อนักเรียนน่ะเขียนแล้วก็จะจำได้บ้างนะคะ คุณครูก็เลยให้นักเรียนทำใบงานนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนบอกคำอ่านและความหมายของคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ คำว่าสัญญาณอ่านว่า สัญญาณนะคะ คำว่ายานอวกาศครูยังไม่เฉลยนะคะเดี๋ยวครูจะให้ลองทำดู คำว่ายานอวกาศอ่านว่ายานอวกาศ คำว่าสาธารณสุขอ่านว่าสาธารณสุข คำว่าสุขภาพอ่านว่าสุขภาพ ข้อห้าคำว่านิทรรศการอ่านว่านิทรรศการ ข้อที่หกคำว่าทัศนาจรอ่านว่าทัศนาจร ข้อที่เจ็ดสกปรกอ่านว่าสกปรก ข้อที่แปดปกติอ่านว่าปกติ ข้อที่เก้าโฆษณาอ่านว่าโฆษณา ข้อที่สิบคมนาคมอ่านว่าคมนาคม ข้อที่สิบเอ็ดประอ่านว่าประ ข้อที่สิบสองมะลายอ่านว่ามะลาย ข้อที่สิบสามอร่อยอ่านว่าอร่อย ข้อที่สิบสี่กฤษณาอ่านว่ากฤษณา ข้อที่สิบห้าพฤติกรรมอ่านว่าพฤติกรรมนะคะ อ่านักเรียนฟังคำอ่านใหม่นะคะ เผื่อนักเรียนจะลองทำเองก่อนที่ครูจะเฉลย คำที่หนึ่งหรือข้อที่หนึ่งสัญญาณอ่านว่าสัญญาณ ข้อที่สองยานอวกาศอ่านว่ายานอวกาศ ข้อที่สามสาธารณสุข อ่านว่าสาธารณสุข ข้อที่สี่สุขภาพอ่านว่าสุขภาพ ข้อที่ห้านิทรรศการอ่านว่านิทรรศการ ข้อที่หกทัศนาจรอ่านว่าทัศนาจร ข้อที่เจ็ดสกปรกอ่านว่าสกปรก ข้อที่แปดปกติอ่านว่าปกติ ข้อที่เก้าโฆษณาอ่านว่าโฆษณา ข้อที่สิบคมนาคมอ่านว่าคมนาคม ข้อที่สิบเอ็ดปะรอดอ่านว่าปะรอด ข้อที่สิบสองมะรายอ่านว่ามะลาย ข้อที่สิบสามอร่อยอ่านว่าอร่อย ข้อที่สิบสี่กฤษณาอ่านว่ากฤษณา ข้อที่สิบห้าพฤติกรรมอ่านว่าพฤติกรรมนะคะ อ่ะนักเรียนลองเขียนเองครูให้เวลานักเรียนประมาณ ห้านาที หรือไม่ก็สามนาทีแล้วแต่นะคะ ให้ทำเองก่อน เป็นไงคะ ครูต้องให้เสียงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าเอ๊ะทำไมเทปวิดีโอนี้หายไปไม่ได้หายนะคะครูให้เวลานักเรียนทำนะคะ นักเรียนทำได้หรือยังเนี่ย ทำได้หมดทุกข้อกันหรือยังเนี่ย ทำได้หมดทุกข้อหรือยังเอ่ยนักเรียนดูนะคะนักเรียนต้องเขียนส่งนะคะเขียนลงในสมุดนะคะ ตีกรอบแบบตัวอย่างเขาเลยนะคะ เสร็จไหมเอ่ย งานทุกอย่างนะคะขอให้นักเรียน รีบส่งให้ครูนะคะงานไหนที่นักเรียนบางคนยังไม่ได้ส่งก็ขอให้รีบตามพามาส่งนะคะเพราะมันเป็นคะแนนเก็บทั้งนั้นเลยนะคะและลายมือครูบอกแล้วลายมือก็ขอให้สวยงามนะคะไม่ใช่ครูไม่ได้สั่งให้นักเรียนเขียนมาส่งครูบอกให้นักเรียนเขียนตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดมาส่งนะคะ อ่ารอเพื่อนอีกแป๊บนึง อ่าคงเสร็จแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูเฉลย ว่าถูกไหม เห็นไหมเขาบอกความหมายด้วยเห็นไหมสัญญาณแปลว่าเครื่องหมาย หรือสิ่งที่แสดงไว้ในไว้ให้สังเกตหรือได้ยิน ต่อไปยานอวกาศแปลว่ายานที่ใช้ในการสำรวจอวกาศ สาธารณะสาธารณสุขแปลว่าชื่อกระทรวงที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการแพทย์ สุขภาพอ่านว่าสุขภาพแปลว่าความมีอนามัยดี นิทรรศการอ่านว่านิทรรศการแปลว่าการแสดงผลงาน สินค้าผลิตภัณฑ์หรือกิจกรรมให้คนทั่วไปชมทัศนาจรหมายถึงการไปเที่ยวชมภูมิประเทศหรือโบราณสถาน สกปรก แปลว่าเลอะเทอะเปรอะเปื้อน น่ารังเกียจ คำว่าปกติ แปลว่าธรรมดาเป็นไปตามเคยไม่แปลกใจจากธรรมดา คำว่าโฆษณาแปลว่าเผยแพร่ข้อความออกไปยังสาธารณชน คำว่าคมนาคมแปลว่าการติดต่อไปมาถึงการการสื่อสาร คำว่าปะรอด ปะรอดนักเรียนเติมหอหีบให้ครูหน่อยนะคะคำว่าหลอดแปลว่าเอ่อธาตุชนิดหนึ่งมีลักษณะเหลวชัน สีคล้ายตะกั่วนะคะ มะลายมะลายแปลว่าแตกแปลว่าตายแปลว่าทำลาย อร่อยแปลว่า มีรสดี กฤษณาอ่านว่ากฤษณาแปลว่าชื่อไม้ต้นขนาดใหญ่สองชนิด ต่อไปพฤติกรรมอ่านว่าพฤติกรรมแปลว่าการกระทำหรืออาการที่แสดงออก ให้นักเรียนลอกตามครูสองนาทีนะคะ ให้นักเรียนลอกตามครูแป๊บหนึ่ง อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ อืมให้นักเรียนอ่านตาม แป๊บหนึ่งค่ะ อืม เสร็จยังเอ่ย น่าจะเสร็จแล้วนะคะถ้าไม่เสร็จก็ย้อนวิดีโอย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะอย่าลืมทำงานของครูส่งให้ครบ ครูขอคำว่าสวัสดี